อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับซิงนะครับเรายังอยู่กันกับเกม Red Dead Redemption 2นะครับตอนนี้ EP 8.2แล้วนะครับรามาเล่นต่อจากคขาวที่แล้วกันนะไมก่กล้าบอกว่าเราเจอที่ใหม่แล้วเด w b e r รี c ค e e k เขาบอกแบบนั้น โอเคอยากให้นายกับชาวไปดูหนอ่อยเอเคลียทุกอย่างให้แล้วก็พร้อมที่เราจะขนไปทีเดียวยังไงวะไม่รู้ตเต้นมัน้ง <c oughs> โอ้เดี๋ยวนี้ฉันเป็นเด็กรับใช้ของนายไปแล้ว, <c oughs> ลวเลยเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิกังวลก็กังวลด้วยกันเพราะเราเหมือนกันนะชามากับกูหน่อยหัวหน้ากูใช้แล้ววะ โอเคครับพี่ดัดเราใช้ไปหาที่ที่ตั้งแคมป์ใหม่นะหลังจากที่เราลุยเควสไมก้ากับคเควสจอนนะครับอันที่จริงผมเล่นจอนแล้วมาต่อน,นี่นะแต่ว่าเอไามาก้าขั้นที่จริงมันต้องไปทำไมก้าก่อนอันที่จริงทำอันไหนก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอาไมาก้ามาขั้นก่อนมันจะได้ดูเป็นการจบ แคปสองนะ uh, อันนี้เราก็ที่จริงผมเล่นต่อจากเวสจอนะครับที่เราไปต้อนแกะแล้วก็ถล่มวาเลนไทย <So S 2> หลังจากนั้นเราก็ <Yeah. S 2> มาที่แคมป์ปรากฏว่าดัส <That> <c oughs> ให้สั่งคนเ <c oughs> ก็บแคมป์หมดแล้วนะครับ <c oughs> ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัวน่าจะออกเดินทางแล้ว <c oughs> ระหว่างนี้เราก็ ต้องทำเวสมาสำรวจแคมป์ใหม่นะที่ตั้งแคมป์ใหม่ให้กับเพื่อนๆเรานะอันนั้นคือภารกิจของเราในวันนี้นะครับระหว่างนี้เรากับเชาวก็เมาโมยกันไปนะฮะก่อนที่จะไปถึงที่ตั้งใหม่พูดอะไรกันวะไม่ได้ฟังเลยแม่งนั่นก็เท่ากับยอมรับแล้วว่าเราก็แค่ไอ้พวกอาชญากรก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ อย่าบอกกับฉันแบบนั้นแล้วมันจะไปจบที่ไหนจบอะไรของนายก็ไปย้ายไปแล้วก็หนีไปรัสไม่ได้บอกว่าเราหนีจะพูดว่าอะไรกันแน่ไม่รู้ว่ะแป๊บนะนี่คิดว่าใกล้ถึงแล้วล่ะตรงน้ำแห้งไม่มั่นใจฝนไม่ตกอไปดูก่อน อ้าวชิดโอเคครับเราเห็นจุดเหลืองๆแล้วลงสำรวจแป๊บเขาโดนยิงนะเธอระวังนะโอเคเหมือนด้านหน้ามีแคมป์อยู่ลองไปดูไหมโอเคหมดเวลาแปบบ๊บ ตามมาเขาจะให้เราไปสำรวจแคมป์ดูเหมือนไม่มีใครอยู่เลยนะว่างเปล่าย่องครับย่องใจเย็น ไม่มีอะไรเก็บกับไปไปนอเอ่อเอ๊ะมีอะไรอะไรแวบๆขอดูหน่อยกดตัววายอ่ะจ้าเอ๊อตัวเองอย่าเสียงนะฮะเดี๋ยวสู้ลิง <c oughs> ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไ ออกมาได้ไม่เป็นไรพวกเราไม่ทำไรเธอหรอกหโหชิบหายแล้วมึง <c oughs> หลวงพี่โป่งลูกซองแฝดพี่เชดราบอกว่าไม่เป็นไรไง <c oughs> คนเยอรมันไหม ไม่เรามาไล่เธอออกไปเราต้องการพื้นที่นี้ออกไปซิวะหาพอยหน่อยที่ไหนเฮ้ช้ามันไม่ใช่เรื่องของเราเลยเฮ้ยมึงอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อะเธอไอ้ไฟประมาณนั้นนะครับ Let's trail. see we if pick can a up ตามรอยอะแกะรอยเลยเหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องเป็นคนที่ไหนไม่รู้นะมีไหนวะกูไม่เห็นสักรอยเลยเพื่อน <c oughs> กินก่อนครับรู้สึกว่า <c oughs> อะไรนะพลังงานเราน้อยเหลือเกินเพราะว่า, <c oughs> เ,ราเราเล่นต่อเลยนะค <c oughs> อมโบไม่พักเลย หมายความว่าไงแปลไปสดๆดูเรื่องบ้างไหมรูเรื่องบ้างเหมือนจะต้องไปตามผัวเขากลับมานะเควสิมานี่อ่ะทู คิดว่าถูกทางเหรอเฮ้ยมึงอย่าเถียงนายพานดิเฮ้ยอาเธอร์อีเวนเพื่อเนเราแกะรอยเก่งเฮ้ยเหมือนเขาจะลงไปทางนี้นะโฟกัสออนแทร็กไปครับลุยดีมือมพี่กระตันเหรอ เหมือนจะกลับมาคุยเรื่องดานอลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่องนี้แป๊บขอชันดูหน่อยชาวมึงไม่มีไอ้นี่เหรออีกเกิลไอเหรอเพื่น ลอ,อยต่อไปจากตรงนี้โอเคครับลุยเหมือนเขาจะสลับพูดเรื่องดัดทีนึงแล้วก็พูดเรื่องอันนี้ทีนึงไปโน่นละ จอนบอกว่ากำลังกลับไปรับเงินประมูลเกี่ยวกับแกะพวกนั้นแม่งควายชิบหายทำอะไรทำใกล้เมืองสงสัยคิดว่ามันเป็นงานง่ายๆแล้วมั้งเข้าไปแล้วก็ออกมาเลยโอ้นั่นแหละความคิดดีๆจากพี่จอ์นเขานายกับเขาเป็นไงบ้างตอนนั้นมันหายไปเลยอ่ะหายหัวไปไหนไม่รู้ขนาดที่แจ็คยังเป็นเด็กด้วยซ้ำเด็กกว่านี้ ประมาณปีนึงมั้งเรากใกล้แล้วแหละรอยมันต่อมาจากตรงนี้เครับเพื่อ,อ,อน,นบอกว่ารอยต่อมาอยกตงนี้ก็ไปครับคิดว่าฉันยังไม่ให้อภัยเขาแบบร้อยเปซ็นตสำหรับเรื่องนั้น ชาวน่าจะบอกว่าพูดมากกว่าฮะอนั่นไงแคมป์ตรงนั้นระวังตัวนะเสิร์ฟเดอะแคมป์วะ Take a look อีกแล้วเข้าไปดูไม่มีใครอยู่เลยเลยวะเงียบๆแล้วเนี่ยฮะ โอเคครับมีเหลืองๆไปก่อนครับหายหัวไปแล้วหอไม่รู้อะจุดนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะว่าไหมอาจจะเฮ้ยมีคนโดนจับตรงนั้นเข้าไปช่วยครับโหดินดินเป็นไก่เลยไวชั้นหนูเร็วๆสิวางตัว มาแล้วครับฉากบูอีกแล้วบูตรงกลางคืนด้วยโหปืนบูมีแค่เนี้ยยัดครับยิงด,ดอกดอกเดือสองดอกหมดยังมาตรงนู้นอีกหนึ่ง ลั่นท้อหัวเลยจ้าบังรถบังหมดยังไม่หมดแล้วนะเฮ้ยไปไหนแก้มัดก่อนแก้มัดเพื่อนมึงโอเคโอเคอเครับกดบีค้ง โอเคอน,นี่น่าจะผัวเอ่ออีเจเมื่อกี้ที่เราไปเจอชาวกับไปหาดัสไปแล้วก็บอกว่าเราเจอจุดพักละโอเคปลนครับปลให้หมดรวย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 กูต้องเอาผัวนี่กับไปส่งแน่นอนนะ เขาเป็นคนเยอรมันนะครับเ,เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษคุยยังไม่รู้เรื่องเลยเวนอยากเก่งซะเหลือเกินกูจะสวอปหมวกทำไมแล้วป้นสิเพื่อนเออป้นใส่หมวกแล้วดูเดอ ปืนใหม่ปืนเก่าใส่หมวกแบบเดิมดีกว่า <c oughs> เออผมชอบหมวกปีกกว้างๆนะเคดิลุงเอาไงลุงโอนก่อนโอเคหมดแล้วนะฮะเช้าแล้วเหรอ คุยคุยกับลุงกันไหมคุยกับลุงกันไหมอาเธอมึนอยู่มางมมางานาอะไรเนี่ยอ๋อโอเคแลลุงลุงไม่ขออะไรกูเลยเหรอเราไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยนะครรีบทำงานมากเลยตอนนี้ขยันจัด,จด เคครับเราเริ่มต้นด้วยการเจอเมียกับลูกเขาแล้วเมียเขาก็ใช้เรามาหาผัวเขาเรียบเรียงใหม่นะแล้วเราก็ต้องเอาผัวเขากลับไปหาเมียใช่ไหมเออเราพบบางคนตรงนั้นคุณคุยอะไรกับเขาไหม เออกูพูดอังกฤษว่ะเพื่อนขอโทษจริงๆไม่ค่อยได้พูดอะไรกันเยอะไอ้เหี้ยแค่อิงกูยังไม่รอดเลยเวนภาษาเยอรมันนี่กูจะรอดไหมเนี่ยโอเคครับเออไม่ต้องคุยกันเยอะขี่ม้าอย่างเดียวพอแล้วแม่งโอ้โหเขาเอารถม้ามารอเลยนะ โอ้ขอบคุณพระเจ้าเเมียจ๋าพี่กลับมาแล้วอัดรีสดูว่ามันชื่ออ่านว่าอังเดรวะโอ้ป่อป้าพิเศษมากคุณเป็นคนดีเอออางั้นก็ได้เวลาที่คุณต้องออกไปแลวคับไปไล่เขาอีกเวน แป๊บๆผมมีบางอย่างจะให้คุณน่ะแป๊บหนึ่งนี่ขอบโ,โ,โ,โหเฮียเดี๋ยวนะโหใจดีจัดจๆเฮียเอาท้องให้เป็นยุคนี้นี่ผมเรียกคุณว่าพ่อเลยครับ<อ>บาทละสี่หมื่นนั่นไอ้นี่มีสักึ่งครึ่งโลงเวนเรียบร้อยครับพูดอะไรไม่ออกกันเลยทีเดียวอาเธอ์กูขอบคุณนะครับคุณเยอรมัน แจกทองเลยแม่ง okay. โอเคโอค้สถานที่อย่งนี้สวยงามสมบูรณ์แบบสวัสดีอ่ะคือดัดอ่าโอเคครับแล้วเราก็นำทางทุกคนมาถึงที่ตั้งแคมป์ใหม่นะนี่คงจะเป็นการจบแคปพสองนะอย่างสมบูรณ์ข,ของเรานะ หลังจากนี้เราก็จะตั้งแคมป์แล้วก็เข้าสู่แชป3นะครับอีพีถัดไปก็จะเป็นการเล่นแชป3ต่อเลยนะครับยังไงก,ก็ใครอยากดูก็ติดตามรับชมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับไม่พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย